ทูน หิรัญทรัพย์ ชื่อเกิดโรเบิร์ต โจเซฟ ชื่อเล่นบ๊อบ เกิดเมื่อปีพ.ศ. 2497 ที่กรุงเทพ อาชีพ นักแสดง นักร้อง นักการเมือง อดีตโฆษกพรรครวมแผ่นดิน ดูจากอาชีพที่ทำแล้วเก่งและมีความสามารถมากๆนะครับ บิดาเป็นชาวฟิลิปปินส์เชื้อสายสเปน เสียชีวิตตั้งแต่ทูนยังเล็ก การศึกษาจบปริญญาตรีด้านกราฟิกดีไซน์จากประเทศออสเตรเลีย การได้เข้ามาสู่วงการบันเทิงของทูนนั้น เมื่อปีพ.ศ. 2523 การได้มาเป็นดารานักแสดงเคยถ่ายแบบลงในหนังสือ นิตยสารอยู่หลายฉบับ จากนั้นก็ได้แสดงภาพยนตร์เรื่องแรกในบทสมทบจากเรื่องอารมณ์ และเรื่องที่สองก็คือแก้วของเปียกปอสเตอร์ คู่กับลินดาค้าทันเจริญ ชื่อในการแสดงของทูนนั้นเปียกปอสเตอร์เป็นผู้ตั้งให้ เขาเริ่มมีชื่อเสียงจากภาพยนตร์เรื่องแก้ว ต่อด้วยเรื่องลูกสาวกำนันแสดงคู่กับจารุณีสุขสวัสดิ์สำหรับเรื่องลูกสาวกำนันนั้น สมบัติเมธานีเป็นผู้สร้างและเป็นผู้กำกับการแสดง พอเริ่มมีชื่อเสียงก็มีงานแสดงตามมาจำนวนมาก ทั้งภาพยนตร์ละครโทรทัศน์ และต่อมาก็ได้เป็นนักร้องด้วย จนมีชื่อเสียงโด่งดังในวงการบันเทิง การแสดงส่วนใหญ่ก็จะแสดงคู่กับจารุณี ทั้งสองเป็นดาราคู่ขวัญของยุคนั้นเลยล่ะครับ ทุนจะได้รับบทพระเอกหน้าทะเลนเป็นส่วนมาก และบทพระรองเช่น ดาวพระสาว เพลิงภูหลวง และอีกหลายๆเรื่อง ต่อมาได้แสดงละครโทรทัศน์ โดยรับบทพระเอกในช่วงแรก และบทพ่อในยุคต่อมา นอกจากนี้ทุนยังรับแสดงและโชว์ตัวที่ต่างประเทศอีกด้วย เช่นที่ญี่ปุ่นและที่อื่นๆ ผลงานต่างๆของทูน ภาพยนตร์ดังๆที่ทุนแสดงอย่างเรื่องแก้ว ลูกสาวกำนัน มนรักลูกทุ่ง ดาวพระสาว พยัคฆ์ร้าย 191 7 ประการ แก้วขนเหล็ก เสือลากสิง รวมจำนวนกว่า 122 เรื่อง ผลงานการแสดงละครโทรทัศน์กว่า 97 เรื่อง แสดงคอนเสิร์ต 6 ครั้ง เป็นพิธีกร 1 รายการ ผลงานเพลงในปีพ.ศ. 2527 ได้ออกอัลบั้มเพลงชุดแรกชื่อผู้ชายเชิมเชิม ต่อด้วยอัลบั้มชุดที่ 2 เมื่อปี 2535 ทุน 100% ผลงานเพลงกว่า 24 เพลง อัลบั้มเพลงจำนวน 5 ชุด ท่านผู้ชม หากเราไม่ติดตามชีวิตของทุน เราจะไม่รู้เลยว่าเขามีปัญหาถึงขนาดคิดฆ่าตัวตาย ปัญหามีดังนี้นะครับ ปัญหาที่หนึ่งก็คือผู้จัดการส่วนตัว นายวราวุธวัฒนศักดิ์ถูกสังหาร มือปืนก็คือ จ่าสิบตรีสุกเกษม ผู้จ้างให้สังหารก็คือนายโสธนวิสูตรสาเหตุมาจากการสร้างภาพยนตร์เรื่องดาวพระเสาร์ ผู้สร้างก็คือท่านโส ผู้กำกับก็คือดำดาสกร ที่มาของปัญหาก็คือผู้จัดการของทูนให้คิวทูนไปแสดงหนังเรื่องนี้น้อยมาก ให้คิวก็ไม่เต็มที่และไม่ต่อเนื่องทำให้การถ่ายทำล่าช้าเสียเวลาคิวของดาราคนอื่นที่ต้องรอ การถ่ายทำติดขัดไปหมด อีกสาเหตุหนึ่งคือผู้จัดการคนนี้ชอบเปิดเผยความลับเรื่องส่วนตัวของท่านโสอีกด้วย เนื่องจากเคยเป็นลูกน้องของท่านโสมาก่อน เป็นเหตุให้ท่านโสโกรธมาก จึงสั่งเก็บ ในส่วนของดามดาสกรนั้น จากข้อมูลที่เราได้ไม่น่าจะเกี่ยวข้องนะครับ ในช่วงที่เกิดการสังหารผู้จัดการทุนเองก็กังวลมากๆ ถึงขนาดจะขอยุติการแสดงไปเลยละครับท่านผู้ชม จะเห็นได้ว่าหลังจากที่มีปัญหานี้ขึ้น ทูนก็หายไปจากจอหนังเลยละครับ การฆ่าคนนั้นเป็นบาปที่สุดของบาปทั้งหลาย การฆ่าไม่อาจที่จะแก้ปัญหาได้ มีแต่จะทำให้ปัญหาบานปลายนะครับ ปัญหาทางด้านครอบครัว เคยสมรสกับสวนิต พันวิวาทก่อนที่จะมาเป็นดารานักแสดง ทั้งสองมีบุตรสาวด้วยกัน3 คน ต่อมาก็ได้หย่าร้างกันไป สาเหตุของการหย่าร้างเนื่องจากทั้งสองทะเลาะกันบ่อยมาก ทะเลาะเป็นประจำหลายปี ว่ากันว่าใน1 สัปดาห์3 วันดี4 วันทะเลาะกัน คนหนึ่งก็ไม่ยอมอีกคน คนที่ยอมก็ยอมสุดๆแล้ว แต่อีกฝ่ายก็ยังจะหาเรื่องให้ได้ทะเลาะกันอีก ลูกๆเห็นว่าทั้งสองอยู่ร่วมกันมีแต่ปัญหาไม่มีวันดี ทำลายสุขภาพจิตของกันและกัน และ ทำลายสุขภาพจิตของครอบครัว จึงให้แยกกันอยู่ ถึงแม้จะแยกกันอยู่แล้วก็ยังไม่ดี สองพ่อแม่และลูกๆต่างสุดจะทนต่อปัญหาทะเลาะกันนี้ มันเป็นอะไรที่น่าเบื่อมากๆ สุดท้ายลูกๆก็พาไปหย่าให้สมใจ ต่างก็จะได้ใช้ชีวิตอย่างที่ตัวเองต้องการ คือตามใจตามอารมณ์ของตัวเอง ไม่ต้องคอยเอาใจอีกคน ท่านผู้ชมชีวิตคู่โดยทั่วไป มักจะหย่าร้างกันในช่วงที่ลูกโตแล้ว หรือระหว่างอายุ 50 ไปจนถึง 60 ปีกันมากนะครับ ทั้งนี้เป็นเพราะขณะที่ลูกยังเล็ก ต่างก็ใช้เวลาส่วนมากกับลูก แม้ชีวิตคู่จะมีปัญหา ก็จะอยู่เพื่อลูก พอลูกโตช่วยตัวเองได้แล้ว ไม่มีอะไรที่พ่อแม่ต้องเป็นห่วงอีก นอกจากนี้ปัญหาสุขภาพร่างกายโรคภัยไข้เจ็บ ร่างกายที่เสื่อมสภาพตามวัย จากที่เคยหล่อเคยสวย เดี๋ยวนี้ไม่สวยไม่หล่อ กลายเป็นเหี่ยวย่นไป สมรรถภาพทางกายก็เสื่อมไป งานไม่มีทำเงินที่เคยมีก็หายไป ต่างก็รู้จุดอ่อนจุดแข็งของกันและกัน จากที่เคยเกรงใจให้เกียรติกันและกันก็ไม่มีความรักไม่มีแล้ว จึงทำให้ทะเลาะกันและหย่าร้างกัน ท่านผู้ชม เราลองหาทางออกให้กับปัญหาคู่สามีภรรยาทั่วๆไป ที่ทะเลาะกันเป็นประจำ ว่าน่าจะทำอย่างไรดีไหม ผมว่านะ น่าจะเป็นแบบนี้ 1. เข้าสูตรการแก้ปัญหา สูตรของการแก้ปัญหาก็จะมีว่า 1. ปัญหา 2. สาเหตุของปัญหา 3. วิธีแก้ปัญหา 4. สภาพร้ายปัญหา 1. ปัญหาคือทะเลาะกัน 2. สาเหตุของปัญหา ซึ่งอาจจะเกิดจากสามีหรืออาจจะเกิดจากภรรยาก็ได้ สาเหตุของปัญหาจะเกิดจากใครก็ตาม แต่ละคนจะต้องไปค้นหาสาเหตุที่แท้จริงแล้วแก้ไข 3. วิธีแก้ปัญหา แก้ที่สาเหตุ หรือแก้ไขที่ตัวเอง ถ้ายังไม่แก้ไขที่ตัวเองก็พังละครับ 4. สภาพร้ายปัญหาคือเลิกทะเลาะกัน ทั้งสองจะต้องบอกกับตัวเองว่าต้องเลิกทะเลาะแล้ว พอแล้วไม่ทะเลาะแล้ว 2. แต่ละคนจะต้องมีหลักการ หลักการนั้นก็คือ 1. ต้องเข้าใจว่านิสัยของเขาเป็นแบบนี้ พฤติกรรมเขาเป็นแบบนี้ ซึ่งแก้ไขไม่ได้ 2. เมื่อเข้าใจแล้วก็ยอมรับ 3. รู้จักให้อภัย 4. ปล่อยวาง 5. อดทนที่สุด 6. สถาบันครอบครัวต้องอยู่ 7. ต่างคนต่างปฏิบัติตามหลักธรรมและหลักจริยธรรม แล้วปัญหาจะหมดไป ใช่ไหม อันนี้เป็นตัวอย่างให้เราช่วยกันคิดเพื่อเป็นประโยชน์ให้กับคู่สามีภรรยาที่ชอบทะเลาะกันนะครับ นอกจากนี้ทุนเป็นโรคต้อหินเนื่องจากอาการของความดันขึ้นตา จากการที่โครโมโซมผิดปกติตั้งแต่กำเนิด ทำให้ตาข้างขวาบอดสนิท ข้างซ้ายมองเห็นเพียง 30% เท่านั้น ทูนให้สัมภาษณ์ว่าหากเราไม่มีวินัยในการดูแลตัวเอง การตรวจสุขภาพ การทานยา ก็จะทำให้อีกข้างหนึ่งบอดก็ได้ นอกจากนี้ทูนก็เป็นโรคซึมเศร้าและถึงขนาดคิดฆ่าตัวตาย สาเหตุที่ทำให้พระเอกทูนซึ่งมีทั้งความรู้ ความสามารถ มีรูปร่างหน้าตาดี ประสบความสำเร็จในการเป็นนักแสดงอย่างดี ชีวิตมีพร้อมแทบจะทุกอย่าง ชื่อเสียงโด่งดัง แต่ต้องมาเป็นโรคซึมเศร้าและคิดฆ่าตัวตาย ไม่น่าเชื่อว่าเป็นไปได้ท่านผู้ชม ทูนให้สัมภาษณ์ว่าด้วยความที่เรามีอายุมาก ประกอบกับตาบอด จึงทำให้คิดมากสับสนไม่มีทางออกให้กับปัญหา เราเองก็ไม่ได้ไปปรึกษากับใคร กลัวจะเป็นภาระให้คนอื่น เราเองก็ช่วยครอบครัวไม่ได้ จบชีวิตแล้วอะไรก็จะดีขึ้น คิดว่าตัวเราไม่มีประโยชน์แล้วตายจะดีกว่า ท่านผู้ชม นอกจากนี้ทูนยังมีปัญหาด้านความรักอย่างหนักตามที่ได้กล่าวไปแล้ว ทูนได้ขึ้นตึกเพื่อที่จะฆ่าตัวตาย ในขณะที่กำลังจะโดดลงก็คิดถึงคำพูดของลูกที่ว่า คุณพ่อต้องอยู่ให้ถึงวันที่ลูกรับปริญญานะ จุดนี้เองที่ทำให้เปลี่ยนใจ ทูนบอกว่าตอนรับปริญญาที่ออสเตรเลีย เราไม่มีพ่อ เรามีแต่แม่ แม่ก็ไม่ได้ไปดูเรารับปริญญาด้วย ในขณะนั้นเรามีความรู้สึกมากๆ ไม่อยากให้ลูกมีความรู้สึกอย่างที่เรามี อย่างที่เราเป็น ก็เลยเปลี่ยนใจไม่โดด ทูนบอกว่าพอเหตุการณ์ผ่านไป ได้ไปหาจิตแพทย์ เขาให้ความคิดดีมาก ทำให้เราคิดได้ว่าการคิดฆ่าตัวตาย เป็นการคิดสั้น คิดเฉพาะตัวเอง ไม่ได้คิดถึงคนอื่น เราต้องอยู่ต่อเพื่อลูก ชีวิตของเรามีความหมาย การทำให้ชีวิตมีความหมาย เราต้องใส่สิ่งที่มีคุณค่าเข้าไป ไม่ใช่มีคุณค่ากับตัวเราเอง แต่มีคุณค่าสำหรับคนอื่น ต่อมาทูนได้จัดทำโครงการฝึกอบรมให้ความรู้กับเยาวชน และจัดตั้งศูนย์เยาวชน เพื่อทำประโยชน์ต่อสังคม ตรงจุดนี้จากชีวิตที่คิดว่าไม่มีค่า กลายเป็นชีวิตที่ให้คุณค่า ท่านผู้ชม หากว่าท่านมีปัญหาใดก็ตามที่คิดไม่ออก ปรงไม่ตก ท่านอย่าคิดสั้นนะครับ ยังมีผู้คนอีกจำนวนมากที่สามารถช่วยท่านได้ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องเพื่อน ผู้รู้ หากท่านได้ปรึกษาแล้ว เขาเหล่านั้นก็จะหาทางออกให้กับท่านได้ อย่าคิดสั้นและทำลายตัวเอง กว่าทุกอย่างจะสายเกินแก้ ทูนยังให้ข้อคิดด้วยว่า การที่เราทำความดีต่อผู้อื่นนั้น โดยที่เราไม่หวังสิ่งตอบแทน จะได้รับสิ่งตอบแทนกลับมา เรายิ่งให้ก็ยิ่งได้รับตอบแทนกลับมา อันนี้เป็นความจริง ทูนได้รับให้เป็นผู้ป่วยในพระบรมราชูปถัมภ์ในสมเด็จพระราชินี ได้รับการดูแลรักษาพยาบาลอย่างดี สิ่งนี้ก็มาจากที่เราทำดี ท่านผู้ชมขอภาวนาอย่าให้ตาอีกข้างหนึ่งเป็นอะไรเลยนะครับ ปัจจุบันไม่มีงานทำ หันมาเป็นผู้ผลิตรายการเด็กเยาวชน ให้กับสถานีโทรทัศน์ ก่อตั้งบริษัทผลิตงานบันเทิง และฝึกสอนการแสดง ชื่อสถาบันศิลปะ ภาพยนตร์และบันเทิง และทำงานด้านสังคม ร่วมกับมูลนิธิเมาไม่ขับ และรณรงค์การปลูกป่า ทั้งหมดนี้เป็นบทเรียนประสบการณ์ชีวิตของทูน หิรัญทรัพย์ นโยบายของเราให้ความบันเทิง ให้ความรู้ เน้นคุณภาพ ขอบคุณที่ติดตามช่องพาเจริญ สวัสดีครับ